OK Google
แนวตั้ง
ปิด TalkBack
ปุ่มค้นหาด้วยสีปิด TalkBack อยู่
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมพอดีมีคำถามจากเพื่อนๆทางบริการหมอคอมนะครับ โทรเข้ามา สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรครับ บริการหมอคอมสวัสดีครับอ่า ชื่อคุณนัทนรีนะครับ ขออนุญาตที่จะขอนำมาเป็นโจทย์ในวันนี้นะครับ และอยากจะฝาก เป็นเหมือนกับ เครื่องหมายคำถามตัวโตๆไปยัง Google ด้วยว่า เออคุณนัทนรีถามผมมาคำถามนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงต้องฝากคำถามไปยัง Google ด้วยนะครับว่า ทำไมทำได้เฉพาะเครื่องผมอืมเครื่องผมคือ Google Pixel สาม เอ อ๋อก็เป็นมือถือของทาง Google สิ ผมต้องบอกว่าอ่าผมเป็นอ่าเดี๋ยวนะครับ คนตาบอดตาใสคนหนึ่งนะครับ
ปิดหน้าจอ
เมื่อผมสแกนนิ้วผมก็จะปลดล็อกเลยใช่ไหมปุ๊บ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาที
ที่คุณได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้
เซลเลเชอร์
คือผมใช้ ตัวอ่านหน้าจอนะครับ ซึ่งเป็น ฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้พวกเราคนตาบอดนะครับ สามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนของทาง Google ได้อ่ะผมใช้ตัว Google TalkBack หรือ Accessibility Suite นะครับผม ซึ่งใช้งานร่วมกับตัว Text to Speech อ่า Text to Speech หรือ ที ที เอส นะครับผมใช้งานร่วมกัน มีคำถามจากคุณนัทนรีว่าเออถ้าจะใช้ OK Google นะครับ ก็คือใช้ Google Assistant สั่งปิดและเปิด TalkBack ทำได้ไหมอ่า ผมก็เลยบอก อืม อย่างนั้นก็ต้องลอง อ่า จับอุปกรณ์
ปิดหน้าจอ
อ่าเปลี่ยนนี้ปิดแล้วนะ หยิบขึ้นมา ปั๊บ Google Pixel ที่ผมมีอยู่ ตอนนี้ Android ผมมีอยู่เครื่องเดียว ปลดล็อกอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีแนวนอน
แล้วก็สั่ง
หน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
สั่งว่า OK Google
แนวตั้ง
ปิด TalkBack
ปุ่มค้นหาด้วยสีปิด TalkBack อยู่
นี่ ปิด TalkBack อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ คราวนี้เมื่อกี้ที่ถ้าผมแตะไปตรงไหนก็จะมีเสียงใช่ไหมตรงนี้ผม home ออกมาเอาลองปัดซ้ายปัดขวาเนี่ย TalkBack ไม่มีแล้ว
Yes to all.
TalkBack ถูกปิดไปจริงๆ TalkBack ถูกปิดแล้ว อ่า นี่ ซึ่งปัญหาเกิดคือ ลองเอาไปสอบถามเพื่อนๆในห้อง ไอ ซี ที สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเราเนี่ย ที่ใช้ Samsung ไม่ว่าจะเป็น เอ เจ็ดสิบเอ็ด เอ ห้าสิบ เอส อย่างเงี้ย เอ ห้าสิบ ทำได้ไหม ทำได้ โอเค Google ตึ้ง ปิด TalkBack เขาก็จะบอกเหมือนกันเมื่อกี้ว่าปิด TalkBack แต่โปรแกรมไม่ได้ถูกปิดจริง โปรแกรมถูกยังมีการทำงานตามปกติแต่ Google Assistant บอกว่ายังบอกว่าปิดแล้ว แต่ยังทำงานได้อยู่ เออ แต่เจ้า Google Pure ของผมเนี่ยสั่งแล้วปิดได้อ๋อ แล้วน้องเขาก็
นี่คือผลการค้นหาอันดับแรกแรก
โอ้ยโอ้ย นี่ นี่ตอนนี้ OK Google ก็ทำงานในในโหมดของที่ไม่มี TalkBack อยู่นะ เนี่ย อ่า เนี่ย ซึ่ง อ่า แล้วปิดแล้วจะเปิดล่ะ เปิดเนี่ย เอาลองว่าของเครื่องผมทำได้ก่อนนะ ก็อ่าปลดล็อกอุปกรณ์มาก่อน อ่าปึ๊บ OK Google เปิด TalkBack อืม
ต่อไปนี้คือข้อมูลจาก Google Support
อ้าว ดันจะให้เข้า Google Support เพื่อทำตามขั้นตอนว่าไปที่การตั้งค่าไปที่การช่วยการเข้าถึง เสร็จแล้วไปหา TalkBack แล้วก็เปิด คือ อืม เลยลองอีกวิธีหนึ่งเลยลองอีกวิธีหนึ่ง โดยการอ่าผมพอดีผมใช้ OK Google ภาษาอังกฤษได้ด้วยเป็น English ไทย อ่า อ่า เป็น English ใช่ไหมอ่า OK Google Open TalkBack อืม อืม นิ่งเลย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ เงียบ ไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ OK Google Open TalkBack
Turning TalkBack on.
Google
น่ะ Turning TalkBack on มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคำนี้ผมปัดซ้ายปัดขวานะ
แตะเพื่อปิด
นี่แต่เพื่อปิด อ่ะ Home ออกมาปึ๊บ อ่ะ Home อย่างนี้ก็ได้ปึ๊บ
วัน หน้าจอหลักหนึ่งจากแดดไรฟอร์เดอะสเลเวลบวก
เนี่ย แต่ไปใช้กับเครื่องของคุณนัทนรี บอกจะบอกเปิด TalkBack ปิด TalkBack หรืออ่า Open TalkBack แบบนี้ เขาปฏิบัติตามนะ อ่า ยิ่งทดลองใน Samsung เอ เจ็ดหนึ่ง กับ เอ ห้าหนึ่ง เขาบอกว่าเพื่อนในห้อง ไอ ซี ที บอกว่า มันโต้ตอบกลับมาเลยว่าตอนนี้เปิด TalkBack แล้วอืมแต่ไม่เปิด ถ้าเราไปปิดแล้วพูดเนี้ยเปิด TalkBack เขาไม่เปิดนะ หรือปิด TalkBack เขาก็พูดว่าปิด TalkBack แต่เขาไม่ปิด เออ จริงๆ ฟีเจอร์เนี้ย ยกนิ้วให้เลยแม่กดไลค์ให้เลยทำให้ง่ายขึ้น คือโดยปกติปัจจุบันฟีเจอร์ที่เขาใส่มาตั้งแต่ต้นนะครับ เราก็คือเราก็คือกดปุ่ม
ความเร็วในการพูด
อ่า เดี๋ยวนะครับ เพิ่มและลดเสียงค้างไว้ อันนี้คือค่ามาตรฐานเลยนะ ซื้อเครื่องมาใหม่เนี่ย กดตรงนี้ปุ๊บ TalkBack จะเปิดขึ้นมาในกรณีมี TalkBack หรือ Voice Assistant ก็จะเปิด Voice Assistant ขึ้นมา อ่ะ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าปั๊บ
ปิด TalkBack อยู่
เนี่ยครับ ก็จะปิด TalkBack ก็จะใช้งานตามปกติเลย ก็คือใช้งานแบบไม่มีตัวอ่านหน้าจอสำหรับพวกเราคนตาบอด แต่ถ้าอยากจะเปิดปลดล็อกเครื่องให้เรียบร้อย เรียกขึ้นมาปลุกขึ้นมา แล้วก็กดปุ่มเพิ่มและลดเสียงค้างไว้ปุ๊บ หนึ่ง สอง เนี่ย
เปิด TalkBack Pixel Launcher
เนี่ย TalkBack ก็จะกลับมา ตอนนี้ฟีเจอร์นี้ตัวอ่านหน้าจอก็จะจะกลับมาให้ผมใช้งานได้ละ
Messenger Pixel Line
Messenger ไลน์ เล่นเฟซเล่น ไลน์ เล่น Messenger อ่าเดี๋ยวนะครับ
Messenger Facebook
Facebook เนี่ยอ่าเล่นได้ช่วง
กดปุ่มปรับระดับเสียงค้างไว้แล้วเปิด TalkBack แล้ว
โอ้ช่วงนี้ช่วงนี้ฝากด้วย Facebook เนี่ยก็มีแบบเขาเรียกลูกผีลูกคนบางทีก็เล่นดีเล่นไม่ดีบน Android นะเออบางช่วงหนึ่งก็เล่นดีเล่นลื่นเลยบางช่วงก็เล่นอืด ไลน์ นี่ก็เป็นบางช่วงก็คล้ายๆกันก็อยากที่จะให้โปรแกรมที่เอ่อเพื่อนๆคนตาบอดใช้เป็นส่วนใหญ่เนี่ยอยากที่จะให้เอ่อมีการพัฒนาออกมาให้มีการทำงานได้ดียิ่งขึ้นเนาะก็อยากจะให้รู้ว่ามีกลุ่มพวกเราที่ยังใช้งานร่วมเหมือนกับทุกคนแล้วก็ใช้งานได้นะกับเทคโนโลยีแบบนี้
แนวนอน แนวตั้ง แนวนอน
อ่าก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันเพราะว่าผมเห็นว่าฟีเจอร์เนี้ยเพียงแค่เนี่ยโอเค Google ปิด
แนวตั้ง
TalkBack
ปุ่มค้นหาด้วยเสียงปิด TalkBack อยู่
ปิดทอล์กแบ็ก
นี่ปิด TalkBack แล้วคราวนี้ปิดจริงๆนะเนี่ยเนี่ยผมกดปุ่ม power ดังกึกเลยแล้วแตะแตะปุ่มแตะสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะปึ๊บเนี่ยปลดล็อกแล้วแต่ว่า TalkBack โดนปิดไปแล้วนะครับผมเนี่ยมันง่ายอยากจะเปิด TalkBack ก็โอเค Google Open TalkBack
Turning TalkBack on.
Google
เนี่ยครับ Turning TalkBack on อย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ย
แตะเพื่อปิดโอภาชัด Google Assistant Open
นี่ครับใช้ได้ง่ายๆแบบเนี้ยครับ
Pixel Launcher วันจะปิดหน้าจอ
แม้ถ้าคุณสามารถที่จะทำแบบนี้ง่ายๆอยู่ๆก็เดินเข้ามาอ่าจะปิดให้หน่อยโอ้ไม่ต้องกดกี่วินะอย่างเงี้ยกดกี่วินะ
True H สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีปิด TalkBack อยู่
เนี่ยหนึ่งสองสาม เนี่ยปิดแล้วกดอีกทีหนึ่งสองสามสี่ที่ปุ่มเพิ่มและลดเสียงอย่างเงี้ย
เปิด TalkBack ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบ
บางเครื่องถ้าไม่ได้ตั้งไว้บางทีก็ทำไม่ได้หรือบางคนบอกว่าต้องกดนานแค่ไหน
ปิดหน้าจอ
กดสองปุ่มพร้อมกันบางคนก็ไม่ถนัดแต่ว่าใช้คำสั่งเสียงเนี่ยของผมก็มีปัญหาอีกเหมือนกันทำไมไม่ให้ผมสั่งว่าเปิด TalkBack ได้เนี่ยโอเค Google เปิด TalkBack
ได้เลย ต้องปลดล็อกอุปกรณ์ก่อนนะ
อ้าวที่อย่างเงี้ยได้เลยแต่ต้องปลดล็อกอุปกรณ์ก่อนอ่ะปลดล็อกให้
อยู่ในรายชื่อ Google
ผลการค้นหาสำหรับเปิดมีดังนี้
อ้าวผลการค้นหาสำหรับเปิดเอ้า
ปรับระดับเสียง ปิดหน้าจอ
ฝากเป็นคำถามตัวโตๆไปเพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือนกับลูกเล่นที่ดีนะที่จะให้โอเค Google เนี่ยสามารถนะพอไม่ต้องถามแล้วเออนะเนี่ยโอเค Google
ปุ่มค้นหาด้วยเสียง แตะแล้วพูด
โอเค Google อ้าวไม่ยอมพูดเลยเอามาเอามาโฮมออกมาโฮมมาอ่าต้องอย่างนี้ก่อน
ลอกหน้าจอ Lazada ยี่สิบสี่นาทีปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว Pixel Launcher วันจันทร์ที่
อ่า อ้าว Lazada ส่งของมา
สิบหก พฤศจิกายนหน้าจอหลักหนึ่งจากสาม
อ่ะเดี๋ยวนะครับ โอเค Google พูดตาม
อยากให้พูดทวนว่าอะไรคะ
Google ครับช่วยทำให้ลูกเล่นเปิดปิด TalkBack ด้วย Google Assistant ทำงานได้กับทุกๆเครื่องด้วยนะ
อยากให้พูดทวนว่าอะไรคะ
ฉันคิดถึงเธอ
น่ารักจังเลย ฉันก็คิดถึงเวลาที่คุณไม่อยู่
นี่แหละครับ นี่ก็อีกหนึ่งบั๊กนะ Google ผมอัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด เนี่ย เครื่องผมเกิดปัญหานี้ ดังนั้นนะครับ เครื่องผมทำฟีเจอร์อะไรที่ใหม่ๆได้ แต่บางเครื่องที่เป็นไม่ใช่ Google Pure ทำไม่ได้
Yes to all.
แต่ว่าบางฟีเจอร์ที่เครื่องต่างๆทำได้ แต่ Android ใหม่ๆ ชอบมีบั๊กเหมือนกัน อยากให้ทำได้เหมือนกันทุกเครื่องเป็น Universal Android Phone นะจ๊ะ แม่ขอบคุณนะครับที่คิดลูกเล่นดีๆอย่างนี้ขึ้นมา แต่อยากที่จะให้ลูกเล่นนี้ใช้ได้กับทุกๆเครื่องจริงๆ สามารถที่จะ OK Google เปิด TalkBack OK Google ปิด TalkBack เครื่องผมยังต้องพูด Open TalkBack เลย ถึงจะเปิดได้ ขอบคุณคุณณัฐนรีนะครับที่สอบถามเข้ามาก็เป็นเหมือนโจทย์เป็นประเด็นให้พวกเราที่ใช้งานกันทั่วๆไปเนี่ยได้ลองนำไปใช้ด้วยว่าเครื่องไหนทำสำเร็จ เครื่องไหนทำไม่สำเร็จโทรมาบอกกันด้วยนะ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามียี่ห้อไหนบ้างที่ตอนนี้พูดว่า OK Google ปิด TalkBack OK Google เปิด TalkBack สำเร็จแต่อย่าลืมตั้งทางลัดในการเปิด TalkBack หรือว่า Assistant ไว้ด้วยนะ ว่าคุณกดอย่างเช่น Samsung มีกดปุ่ม Power กับปุ่มเพิ่มเสียง หรือกดปุ่มเพิ่มและลดเสียงค้างไว้พร้อมกันเป็นเวลากี่วินะครับ ตั้งให้เสร็จก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไปปิดแล้วมันปิดได้จริง แล้วคุณเปิดเปิดไม่ได้ ต้องไปพูด Open TalkBack อย่างผม TalkBack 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 นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ กับผมนายหมอคอมสุทธิโชคกับในส่วนของคำถามตัวโตๆที่ฝากไว้กับทาง Google นะครับ ช่วยทำให้ทุกๆฟีเจอร์ อย่างเนี้ยเนี่ยฟีเจอร์ที่ผมมีอ่ะ Talk เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีแต่เพื่อปลด Assistant อยู่นอกรายชื่อ
ฟีเจอร์ที่ เขาเรียกว่าตัวเลือกนะครับ ที่คุณใส่มาใน Google TalkBack เนี่ย ตัวเลือกที่คุณใส่มาใน Google TalkBack ที่ หนึ่ง นิ้วปัดขึ้น
การพูดรายละเอียด
หรือ หนึ่ง นิ้วปัดลงเนี่ย อันนี้ผมขึ้นนะขึ้นสิ ขึ้นสิ
ความเร็วในการพูด
นะเนี่ยความเร็วในการพูดแบบนี้ แล้วผมมาปัดขึ้นปัดลงตรงนี้
ความเร็วในความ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 เร็วในการพูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ความเร็วจะเพิ่มได้และก็ลดได้
ความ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 เร็วในการพูด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยโดยแค่หนึ่งนิ้วปัดขึ้นปัดลง หลายคนบอกว่าฟีเจอร์เนี้ยใส่มาอยู่ใน Google TalkBack มาเกือบ สอง ปีแล้วเนี่ย แต่ว่าเครื่องที่ทำได้ มีแต่ตระกูล Pixel หมดเลย ตระกูลอื่นที่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือหลังเครื่องเนี่ย มียี่ห้อไหนทำได้มั่ง ผมไปลองกับโนเกียก็ทำไม่ได้ ถึงแม้จะเป็น Google Pure เหมือนกัน คำถามตัวโตๆอีกแล้วครับ Google ครับ เอ๊ะ วันนี้ทำไมนายหมอคอมต้องมาดราม่าด้วย ทั้งๆที่ลูกเล่นเนี่ย เครื่องผมใช้ได้ดีเลย แต่อยากให้เพื่อนๆทุกคน
ปิดหน้าจอ
ได้ใช้งานเหมือนกันกับผมนายหมอคอมสุทธิโชคนะครับผมติดตามกันได้กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว